โอ้ ทุกคน ทุกคนดูนี่ ผมเดินมาเจองูเห่าอีกแล้วทุกคน งูเห่าเห็นไหม เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม เขากำลังนอนอาบแดดอยู่นะครับ เห็นปะ โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว เลื้อยไปแล้ว ถุง อย่า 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 นี่งูเห่านะครับทุกคน โอ้โห โอ้โห ไปแล้ว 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 นี่ นี่เรากำลังตามเขา โอ้โห เข้าพงหญ้าไปแล้ว เห็นไหม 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 นี่เรากำลังเดินตามเขานะ โอ้โห นี่งูเห่านะทุกคน พอดีเขากลัวผมก็เลยไม่แผ่แม่เบี้ย นี่ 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 เฮ้ย โอ้โห แผ่แม่เบี้ยแล้ว ว้าย เฮ้ย ถุง อย่า โอ้โห